ชาวราศีเมถุนฮะกับดวงดีๆฮะครึ่งเดือนแรกนะครับ1-16นะครับเดือนนี้เลยนะฮะ มิถุนายนนะฮะเข้าเดือนใหม่เดือน6นะครับมาเริ่มนะฮะนี่เข้ากลางปีพอดีนะครับเพื่อนๆบอกก่อนนะครับว่าช่วง ดวงดีขึ้นนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกดวงดีขึ้นนะครับเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังดวงดีกว่าอีกนะโอ้โหแจ๋วเลยนะครับ เขาว่าดวงดีฮะไม่ใช่สบายนะครับบางทีดวงดีคือ มันมีงานเข้าแล้วทำได้ดีทำได้สำเร็จ มันมีคนนิยมชื่นชมวานให้ช่วยแล้วก็เราก็ทำได้สำเร็จมีผู้ใหญ่เมตตาแล้วเราก็ให้งานเรานะครับแล้วเราก็ทำได้แล้วทำได้ดีทำได้สำเร็จนะฮะชอดาววาจาเด่นนะครับฉะนั้นถ้าเราตั้งใจนะครับอยากทำในส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับมีจับขยับขยายทำในสิ่งที่ยังต้องการนะครับโอเคทำได้ฮะจอดาวดีในเรื่องการงานการเงินการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายแปลซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกในทุกระบบทุกมิติสำเร็จนะครับเห็นไหมจังหวะดาวเนี่ยมันโดยรวมมันดีนะทีนี้ฮะอะไรที่เป็นปัญหาบ้างนะครับเรื่องแรกครับ คือเรื่องของงานผันผวนบางทีเพื่อนๆอาจจะเจอแบบสั่งอย่างได้อย่างอันนี้บางทีก็แบบเหนื่อยใจน่ารำคาญที่สองคือดาวแห่งการแก้ปัญหานะครับไม่ใช่ว่าง่ายๆฮะบางทีปัญหาด่วนปุบปับฉับพลันปัญหาที่คาดไม่ถึงปัญหาที่มองไม่เห็นปัญหาที่อยู่ก็โผล่เข้ามาเนี่ยก็มีเข้ามามันก็ทำให้ เราเจอปัญหาเป็นระยะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วราบรื่นคือทุกอย่างที่ทำมันมีการริเริ่มเป็นสิ่งใหม่ๆแล้วก็เราก็สามารถทำได้ดีแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลองผิดลองถูกบ้างนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยฮะและซึ่งผลลัพธ์ผลงานก็ถือว่าทำได้ดีผู้ใหญ่เมตตาโอ้โหแจ๋วเลยนะครับเพื่อนๆครับ จากนี้ไปผู้ใหญ่เมตตานะฮะช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา หรือวานให้โอกาสเรานะฮะบางทีโอกาสนะมันนำปัญหาใหญ่กว่าเข้ามาฮะหรือว่านำภาระที่หนักอึ้งเข้ามานะครับก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็ให้รู้ว่าผลงานต่างๆโดยรวมถือน่าพอใจนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ต่างๆที่เราทำคิดแก้จัดการก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ การทำงานเชิงรุกดีเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียความคิดอยากทำในส่วนตัวพิเศษฮะก็สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้ครับจังหวะดาวมันเด่นนั้นลุยเต็มที่ได้นะฮะดาวเกี่ยวกับเรื่องของเงินชวนดีฮะเผื่อว่ามีไอเดียอยากทำอะไรเกี่ยวข้องเงินทองก็สามารถหยิบจับขยับขยายนะครับเรื่องของเงินทองจะนี้ไปได้นะครับดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหารายได้พิเศษโอเคครับช่วงนี้เผื่อมีเรื่องอะไรที่จำเป็นต้องใช้ต้องหมุนต้องแก้ก็มีเงินในส่วนนี้เข้ามาฉะนั้น ช่วงนี้ ดวงเกี่ยวข้องเรื่องของรายได้การหาเงินพิเศษก็มีเข้ามาด้วยนะฮะฉะนั้นจังหวะเรื่องของการเงินครับมันมีดวงดาวพระเกตโคจรอยู่ตำแหน่งเงินทองพระเกตคือการหมุนเวียนเพราะว่าช่วงนี้ มันไม่ช็อตนะครับแต่ว่ามันจะไม่เหลือเก็บ นึกไหมฮะ ดาวการเงินค่อนข้างผันผวนในมุมที่เข้าและออกทันที หรือถ้ามันออกปุ๊บก็มีเงินเตรียมเข้าทันทีเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นใกล้สบายใจได้ว่าจังหวะดาวเรื่องดีๆก็มีนะครับเรื่องของเงินทอง เรื่องโชคลาภนะครับหรือในเรื่องของเงินฟลุกๆนะครับมันก็ดีนะฮะ คำว่าโชคลาภกับเงินฟลุกๆนะฮะบางทีมันก็ทำให้ ทุกทีเราก็เหนื่อยเต็มที่นะแต่เหนื่อยแล้วมีอะไรที่แบบ ฟุกๆบ้างนะฮะทำให้ความเหนื่อยเราคุ้มค่าขึ้นนะฮะเราก็จะรู้สึกได้ว่าโอเคนะจังหวะดาวมันเป็นใจนะครับในเรื่องของเงินทอง เรื่องการแก้ปัญหาในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของการได้รายรับพิเศษนะครับใดๆก็ตามมันหมายถึง มันมีเงินเข้าได้เป็นระยะหรือสามารถหมุนเงินได้เป็นระยะ เราสามารถวางใจนะครับในช่วงนี้ในการทำกิจกรรมต่างๆนานาได้เป็นระยะนะครับจังหวะดาวมันดีถ้ามีใครทุกข์ร้อนกังวล ไม่สบายใจวิตกหรือว่ามีอาใจสิ่งใดก็ตามนะครับจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอ ฉะนั้นให้สบายใจได้ว่ามันจะมีตัวช่วยนะไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็ตามที่ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงานสุดท้ายจะมีคนช่วยเสมอหรือถ้าไม่ใช่คนก็เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะฮะ ง่ายๆก็อาจจะเป็นสถานการณ์มันพลิกกลับมาดีขึ้นก็ได้นะครับมันไม่แน่ไม่นอนเนี่ยของเรานะครับยุคของในยุคนี้นะฮะ แต่ว่าข้อสำคัญคือเราฆ่าไม่ตายนะครับในช่วงนี้คือ พอจะหมุนเงินได้ผู้ใหญ่เมตตาวาจาเด่นพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟัง หรือแม้แต่โน้มน้าวใจคนใครก็ได้นะฮะทำสัญญาต่างๆนานาก็ได้นะฮะคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหา หรือคิดแล้วระบายทำอะไรที่เรา ทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับผมก็เลยดูโอเคจังหวะดาวเนี่ยมันยังไปได้ไกลนะครับอย่าหยุดอยู่แค่นี้นะฮะฉะนั้นจังหวะดาวเรื่องงานและก็เรื่องเงินเนี่ย มีไอเดียใหม่ๆอะไรลองทดสอบทดลองกับชีวิตบ้างตามจังหวะเวลาจากนี้ไปนะครับ ดาว มีโอกาสเติบโตไวกว่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยวพอจริงๆนะช่วงปลายปีดาวพฤหัสก็ย้ายอีกรอบหนึ่ง นะฮะก็มีเงินเข้านะครับแปลว่าสิ่งที่ทำในช่วงอย่างนี้ไปนะฮะผลลัพธ์มันรอเก็บเกี่ยวไม่นานแน่ๆนะฮะ ผลลัพธ์วันนี้อาจจะได้ ทำ หรือความสำเร็จนะครับในช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนหน้าก็ได้นะฮะหรือผลลัพธ์ของการทำงานช่วงต้นปีไอ้ต้นเดือนนะฮะอาจจะกินไป ยังอีก 2-3 เดือนก็ได้นะครับเรียกว่าสิ่งที่เราทำเรื่องดีๆเนี่ยมันไปสามารถลบจุดอ่อนหรือว่าลบของเสียในดวงชะตาได้นะครับฉะนั้นจังหวะดาวเขาบอกว่า ช่วงจากนี้ไปนะฮะจะหยิบจับขยับขยายทำอะไรก็ตามผมมองว่าผลงานหรือผลลัพธ์น่าพอใจครับ ต่อมาเรื่องของความรักคนโสดโอ้ช่วงนี้นะฮะโสดมีเสน่ห์นะฮะเสน่ห์แรงด้วยนะฮะช่วงนี้พูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังแม้แต่ ถ้าจะเซลล์หรือว่าเป็นคนขายงานโอ้โหงานเข้านะฮะเรียกว่าจังหวะดาวมันดีครับดวงเกี่ยวกับเรื่องของ งานเงินงานนะฮะเรื่องความรักผมเติมอย่างนะฮะช่วงนี้ใครที่แบบโสดอยู่นะครับระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะดาวอังคารสัมพันธ์กับดาวราหูนะฮะ มันสัมพันธ์เรื่องของชีวิตคู่ที่ต้อง มีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเหตุให้มีคนใหม่เข้ามาต้องระวังนะครับต่อมามุมดาว ถ้าเป็นไปได้นะฮะระยะเนี้ย ผมนึกถึงอย่างนะฮะว่า สมมุติว่าเรามีเรื่อง จำเป็นนะครับเรื่องของเงินทอง กับความรักนะฮะบางทีคนในบ้านคนในครอบครัวจะเป็นต้องใช้เงินเพิ่มอันนี้ก็เป็นรายจ่าย หรือถ้าเดือดร้อนนะฮะจะมีใครบางคนในบ้านคนที่รู้จักพอจะพึ่งพาหรือพอจะคุย เรื่องสำคัญสำคัญได้ก็อันนี้ก็ให้สบายใจ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ ปัญหาอะไรเข้ามาครับในช่วงนี้ไปก็สามารถเคลียร์แก้ได้หมดนะฮะฉะนั้นแปลว่าเรื่องเงินเรื่องงานผ่านนะฮะเรื่องความรักก็ถือว่าคนโสดช่วงนี้มีโอกาสที่จะเจอคนที่มีคู่แล้วเข้ามานะต้องระวังนะส่วนคนที่มีคู่แล้วที่นี่ผมก็ห่วงเรื่องของคนใหม่ๆเข้ามาอีกนะฮะมันก็ทำให้เรา ร้อนใจนะครับทำให้เราว้าวุ่นนะฮะในช่วงนี้นะครับ ความรักต้องระวังนิดนึงนะฮะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ เรียกว่าสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ระวังท้องไส้ปั่นป่วนมีปัญหาเรื่องของท้องผูกท้องเสียฮะกรดไหลย้อนให้ในวัยโซครับโรคประจำตัวแล้วก็การปวดหลังข้อบ่าไหล่ช่วยระวังเรื่องของเสมหะเป็นหวัดเป็นไข้โควิดด้วยนะครับต่อมานะ มุมดาวนะฮะเรื่องของแต่ท่านที่อยู่ต่างประเทศช่วงดวงดีนะฮะช่วงนี้ทำอะไรก็ตามงานเด่นการแก้ปัญหาสำเร็จหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจก็สามารถแก้ปัญหาได้ครับเลขมงคลครับ1638เลขที่เป็นตัวโฉลกคือเลข7สีที่ถูกโฉลกครับมีเรื่องนี้มีสีขาวนะครับสีน้ำเงินนะฮะสีเขียวแล้วก็มีสีส้มนะส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกมักเลี่ยงคือสีดำนะฮะแล้วก็วันนะฮะที่ดีคือวันอังคารพุธแล้วก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์ติดขัดควรพฤหัสนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านที่เรียนนะครับการเรียนการสอนการสอบแข่งขันถือว่าน่าพอใจ ใดๆก็ตามช่วงนี้ฮะพยายาม มีสมาธินะครับในการเรียนแล้วก็ในการอ่านหนังสือเป็นพิเศษครับมันจะมีเรื่องอะไรรบกวนใจเราซึ่งบางทีเป็นเรื่องที่เราแบบชอบด้วยนะฮะฉะนั้นช่วยตัดได้ก็ตัดก่อนเอาเป็นหน้าที่ในการเรียนก่อนนะฮะเดี๋ยวสักพักที่อ่านหนังสือเสร็จเรียนจบค่อยคุยกันก็ว่าไปนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าช่วงนี้พยายามประคองเรื่องของการเรียนก่อนนะฮะแล้วก็ต่อมาครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ดวงเด่นนะฮะดวงเขาเสริมดวงเราแปลว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนท้ายที่สุดแล้วจะมีคนมาช่วยท้ายที่สุดแล้วจะมีคนมาแก้ปัญหาให้นะครับให้สบายใจจุดนี้ได้นะฮะจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็ประการต่อมามุมดาวระยะนี้มันมีดวงคนเดือดร้อนขอความช่วยเหลือก็อยู่ที่ว่าเราจะช่วยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็โอเคนะครับ แล้วก็ระยะนี้นะครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ฮะหรือไอเดียใหม่ๆมาฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะรับมือหรือว่าเราจะลงมือได้หรือเปล่านะฮะผมดูในดวงชะตา สามารถลงมือได้อะไรที่มันทำงานเชิงรุกได้ทำในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวนะฮะในช่วงเดือนนี้ครึ่งเดือนแรกนะครับมีเรื่องดีๆหลายเรื่องนะฮะ1-16 มิถุนายนเราพิจารณาดูแต่ละข้อครับแต่โดยรวมผมดูว่าชีวิตเราดวงเราขยับขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ